เราเอาใจสายเติมน้อยสายฟรีกันมาเยอะแล้วเอาใจสุลต่านหน่อยนะครับสายเติม ที่อยากจะได้มอเตอร์ไซค์ ผมหมายถึงมอเตอร์ไซค์สีดำไม่ได้หมายถึงมอเตอร์ไซค์สีแดงถามว่าเอ้ยพี่ไม่น่าเรียกพี่แล้วเรียกผมน้องสายเติม น้อง ถ้าจะเอามอเตอร์ไซค์เนี่ย พี่จะทำได้ไหมน้องนะครับสุลต่านในเวลา14วันเนี่ย จัดทุกวันเลย เติมอัดหมดซื้อด้วยคริสตัลอัดเลยทุกวันเป็นเวลา14วันพี่ยังมีโอกาสได้มอไซค์ไหมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ จัดไปครับพี่เดี๋ยวผมจัดให้ครับคุณสุลต่านอันนี้มีกี่ช่องนะมีทั้งหมด15ช่องถูกไหมครับ 9,000 บาทกำเงินไปดาวเว็บ125ข้างนอกเชื่อผม คุณเจกคุณขับข้างนอก เอาอย่ามาพาผมนอกเรื่องนะ คุณเสี่ยงชีวิตนะ คุณเกิดอุบัติเหตุได้นะ อันนี้คุณขับในเกม นั่งนิ่งๆสบายๆเปิดแอร์ขับมอเตอร์ไซค์เธอคุณเจก จบแล้ว พูดเล่นพูดเล่นทีนี้1ช่องมันมีทั้งหมด15ช่องนะครับมี15ช่องถ้าตีเป็นแบบว่าเอาง่ายๆก่อน เปอร์เซ็นต์ที่จะออกแต่ละช่องนะครับ มีความน่าจะเป็นที่จะได้เท่ากันสมมตินะ1หาร15 6% เท่านั้นที่จะออกในแต่ละช่องถ้า อัตราการออกมันเท่าๆกันนี่เราคิดแบบไม่รู้นะคิดแบบคร่าวๆแต่ผมบอกเลยว่า มันไม่เท่ากันหรอก มันมีสีแต่ละสีอยู่ฉะนั้นเหลืองเนี่ยน่าจะออกง่ายสุดใช่ไหมลองมาก็ส้มลองมาก็แดงแล้วก็มันจะม่วง นับม่วงเสร็จก็น่าจะมอไซค์นี่แหละผมว่าน่าจะออกยากที่สุด น่าจะยากที่สุดฉะนั้นผมว่าไม่รู้นะผมตีเป็นตัวเลข ในใจแล้วกันคือผมว่าอัตราการออกมอไซค์น่าจะยากกว่าการ์ดอีกนะดูทรงแล้วนะครับ น่าจะประมาณ 0.01 ไหม 0.01% เปอร์เซ็นต์นะที่จะออกมอเตอร์ไซค์นะผมว่านะ 0.01% นะเอาตีเป็นเลขไปแล้วกันนะผมไม่รู้แล้วกันนะขอเป็นตัวเลข base สักตัวเลขหนึ่งแล้วกันไม่งั้นเราจะไม่มีตัวเลขอะไรให้อ้างอิงนะครับ 0.01% นะครับที่จะได้มอเตอร์ไซค์สีดำเรามีการซื้อ เหรียญเพิ่มขึ้นมาต่อ1วันเนี่ยได้300เหรียญถูกไหมครับเอาแบบสุลต่านนะเอาใจสุลต่านนะครับเพราะสุลต่านแกคงจัดหมดแม็กอยู่แล้วนะครับ300เหรียญนะครับ300เหรียญนะครับหมุนได้ทั้งหมด100รอบฉะนั้น คูณ100เข้าไป เป็นยังไงครับ 1% 1% ถ้าเอาเบส ที่มอไซค์จะออก 0.01% นะครับ คุณหมุน ไอกระดานเนี้ย100รอบนะครับ มีโอกาสได้มอเตอร์ไซค์แค่นะครับแค่ 1% เท่านั้น 1% เท่านั้น คูณ14เข้าไป ผมถึงบอกว่ามอไซค์มันแรงมากเพราะว่า ต่อให้สุลต่านครับเติมเพชรทุกวันเป็นจำนวน300เหรียญ100รอบเนี่ยต่อให้เติมทุกวัน maximum break 300เหรียญ cap มันอยู่ที่300เหรียญฉะนั้นมันหมุนได้ต่อวันมากสุดอ่ะ100กว่า100นิดๆต่อวันฉะนั้นคูณ14เข้าไปคุณมีโอกาสได้มอเตอร์ไซค์เนี่ยต่อให้เติมหมดทุกอันเลยนะเติมเพชร เพื่อไปหมุนเนี่ยเพื่อไปทอยเนี่ยเหรียญเนี่ย มีโอกาสที่จะได้มอเตอร์ไซค์ในเวลา2อาทิตย์เนี่ยแค่ 14% เท่านั้นในอัตรา 0.01% ของการจะได้มอเตอร์ไซค์ฉะนั้น 14% ใน2อาทิตย์ โคตรยาก 14% โคตรยากนะครับฉะนั้นเปิดมากี่โมงแล้วเปิดมาตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหม มอเตอร์ไซค์ออกไปกี่คัน5คัน ออกไปแค่5คันเองนะ เห็นเลยว่ามันยังไม่หมดมอเตอร์ไซค์ยังออกโคตรยากอะนะครับออกโคตรยากเชื่อผม โคตรแรงแล้วมากสุลต่านมีเงินยังไม่มีโอกาสได้เลยมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับฉะนั้นนะตีเป็นนะสมมุติ 0.01% ที่จะมีโอกาสออกมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วเราหมุนแบบ maximum break เลยที่แบบสุลต่านเติมอ่ะ100รอบต่อ1วันเนี่ยนะครับยังมีโอกาสที่จะได้มอเตอร์ไซค์ภายในเวลา2อาทิตย์เนี่ยแค่ 14% 0.01 คูณ 100 คูณ 14 14% ในเวลา2อาทิตย์นะฉะนั้น 1% ต่อ1วันนะครับมันจะน้อยลงเรื่อยๆนะวันนี้คุณหมดไปแล้วหมุน100รอบไปแล้วคุณไม่ได้มอเตอร์ไซค์พรุ่งนี้คุณต้องมาลุ้นอีกทีนึงมันจะเหลือแค่ 13% แล้วถ้าวันพรุ่งนี้คุณไม่ได้อีกมันจะไม่ใช่14แล้วนะมันจะไม่ใช่13มันจะเหลือ 12% แล้วถ้าวันต่อไปคุณไม่ได้อีกไม่ได้อีกไม่ได้อีก จนเหลือวันสุดท้ายอ่ะคุณก็จะเหลือแค่ 1% อ่ะ คือโอกาสมันน้อยลงเรื่อยๆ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 นะครับมอเตอร์ไซค์บอกเลยว่ายาก ยากมากๆมีเงินแม่งมีไม่ได้อันเนี้ยคือต้องดวงดวงและเฮงเผลอๆคนไม่เติมคนไม่ได้อยากจะมีดันได้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำนะครับแบบหมุนทีเดียวแล้วได้อะไรประมาณนี้ฟุก จบเลย happy the end 1ในหมื่นนะแบบคิดได้1ในหมื่นอยากจะได้นะ GM มาริ GM มาริ ขอหน่อยครับ GM มาริส่งโค้ดมาให้ผมหน่อย ส่งโค้ดมอไซค์ผมหน่อยครับ GM มาริขอเถอะนะอันนี้ผมรู้สึกจริงๆนะว่าอยากได้ เซิร์ฟ Vietnam ยิ่งเซิร์ฟ Vietnam ด้วยยิ่งอยากได้นะ เพราะว่าไม่มีมอไซค์สีแดงอ่ะ GM มาริ เซิร์ฟนี้วิ่งสีเท่ากันหมดผมใช้ยาวๆเลยโอ้โหอยากจะมี ได้โคตรยากเฮ้ยกดรับดิ โอเค ประมาณนี้เพื่อนๆ มอไซค์0/20เนี่ย ตอนกี่โมง หมดตอน KVM มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่านะครับ ที่ผมบอกว่าสายฟรีผงาดเนี่ย สายฟรีจะเท่เลยจะหล่อเลย เพราะว่า มันแปลว่า เมื่อ KVM จบ เราได้ทำ KVM ไปแล้วเนี่ย คือเราจะได้พวกเหรียญ Star Shine Coin มาใช่ไหม ส่วนใหญ่สายฟรีก็คือจะไม่เติมถูกไหมครับ ก็จะเอาเหรียญจาก quest เนี่ยแหละมาหมุน มันแปลว่าครับมอไซค์ที่มันหมดได้คือมันมาจากสายฟรีครับ ที่เขาไม่ได้เติมเพชรในวันจันทร์ เพราะว่าวันจันทร์มันให้แค่1เหรียญ แล้วมีมอไซค์เหลือตั้ง10คัน ใช่ไหมในวันจันทร์ วันอังคารหมดวันนี้ก็วันพุธก็คือหมดอีก มันแปลว่ามอไซค์เนี่ยมันตกไปถึงตัวสายฟรีครับ ตกไปถึงท้อง สายฟรีครับ สายฟรีได้มอเตอร์ไซค์อย่างที่ผมบอกไปเลย เติมเนี่ยเป็นล้านก็ไม่ได้แปลว่าจะได้มอเตอร์ไซค์ สุลต่านไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็เป็นไปได้ สุลต่านจะเก็บตัวให้ครบ เก็บของให้ครบ เก็บทุกอย่างให้ครบ เติม Kingdom Pass ทุกเดือน มีชุดแฟร์ครบแล้ว แต่ มอเตอร์ไซค์เนี่ย อาจจะไม่มี ก็เป็นไปได้ หายากมากๆนะครับ สายฟรีเนี่ยพังอาจแล้วเอามอไซค์ไปบิดข้างๆสุลต่าน บอกสุลต่านซ้อนหรือเปล่าโคตรเท่
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยทีทิกขอบคุณครับผม